นี่ครับ
นั่งลงนั่งลงครับนั่งลง
ชีพ
นี่ครับกำลังข้ามคลอง
ไปเลยใช่ไหม
ชุดเจ้าหน้าที่ออก
เข้าไปแต่เช้าเลยหรือ
ชุดเจ้าหน้าที่ได้เข้าทำการตรวจ
ก็ ไปช่วงสายๆนี่ครับ
สอบ
ไปถึงไหนมาเนี่ย
เนี่ยตรงไอ้โคกอะไรนะครับ ตรงที่เขาเลี้ยงวัวแต่ก่อนครับ
นี่ครับ
ไปรวมตรงไปรวมตรงนั้น
นี่ครับผู้ต้องหาเพิ่งเข้ามาเดี๋ยว เจ้าหน้าที่เรากำลังทำการตรวจสอบ นี่ครับ
นั่งลงนั่งลงครับนั่งลง มาจากไหนกัน
พบผู้ต้องหาสองคนนะครับ
มาจาก ปางศิลาทองครับ
ปลาทองมาไกลแท้
บ้านตาอยู่นี่ครับ